สำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมชุดทรชนผู้มั่งมีนะครับหรือว่าชุดทรชนสีทองนั่นแหละนะครับผมก็ได้เข้ากับก็ได้เข้ามาแล้วมันไม่ใช่มันเข้ามาแล้วแหละมันคือมันมันเข้ามาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผมใครที่แบบเป็นในส่วนของเอ่อเวอร์เจ็ดนะครับ มันก็สามารถเอ่อสามารถอัพยังไงว่าสามารถสุ่มได้ก่อนใครนะครับผมส่วนพี่ก็เวลหกสุ่มไม่ได้แล้วก็รอบนี้มันก็มาแล้วนะครับผมแต่ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะหมดสักกี่เพชรนะครับสำหรับกิจกรรมชุดทรชนนะครับผมชุดทรชนคนมั่งมีสามารถใช้ในส่วนของโทเค็นสากลมาพร้อมกับเลขอันดับใครที่มาก่อนได้ก่อนแต่คือเชื่อว่าแบบ มันน่าจะเออหลายๆคนที่แบบมาได้สุ่มก่อนก็จะได้เลขสวยไปแล้วแหละนะครับผมส่วนพี่ก็ เพิ่งมา ไม่รู้ว่าได้เลขอะไรก็ช่างมันนะครับผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับผมไป let's go โอเคผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยังก็สู่ยี่ดีเกมเมอร์นะครับ โอเคผมสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นในส่วนของชุดทรชนนะครับผม คุณมั่งมีนะครับไม่รู้ว่ามันจะสวยเท่ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแต่คือสีทองนี่คือแบบโคตรจะสวยเลยเออชอบนะแล้วก็มันมีในส่วนของกิจกรรมด้วยด้วยก่อนหน้านั้นอะ แต่มันน่าจะมาพรุ่งนี้แหละนะครับผม พี เก้าสิบ พร้อมกับไอ ถ้าเปิดตัวอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันแต่ตัวนี้คือรู้สึกว่าตาของพี่คือจะจะปิดแหละ ช่วงนี้คือง่วงจัดนะครับ แต่คือต้องฝืนมาทำคลิปให้เออก็ต้องกดไลค์ให้หน่อยละกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับน้องๆคนไหนที่ต้องการหาโปรมาเพชรนะครับน้องๆสามารถไปเติมมาได้ที่สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีเพชรสุ่มกิจกรรมนะครับผมพี่ขอเสนอร้าน AdminLIFTx ทู บริการเติมเกม Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมายอีกทั้งนะครับยังมีบริการอื่นๆอีกเพียบนะครับผมห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับลิงก์ก็ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับผมลองไปเติมกันดู โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะสวยเท่ขนาดไหนสำหรับชุดทรชนคนมั่งมี ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้นะครับผมชุดทรชนคนมั่งมี แต่ก็มีมั่งแหละ เฮ้ยเดี๋ยวนะของพี่ไม่มีสักอย่างเลยไอ้พวกนี้ ถามจริงไม่มีสักชุดเลย มันเป็นคล้ายๆจ็อกเกอร์ ไอชุดนี้พี่ยังไม่มีเลยวะ อันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อกล่อง นี่คือ อ๋ออันนี้ก็สวยนะ สี่สิบเก้าเองเดี๋ยวถ้าโทเค็นเหลือเดี๋ยวค่อยซื้อ แล้วก็มาได้ตานี้ไปไปสุ่มกันดีกว่าเดี๋ยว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  เฮ้ยพี่สุ่มได้เฮ้ยพี่มีอยู่หนึ่งร้อยโทเค็นแล้วนี่ว่าคนดูขาดอีกแค่ร้อยเก้าเก้า ไม่รู้ว่าตอนนี้ใครได้เลขอะไรกันไปบ้างแล้วใครที่ได้เลขอะไรก็คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับตอนนี้พี่มีอยู่เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับประมาณนี้แต่ขอคิดก่อนว่าเดี๋ยวพอบวกลบคูณหารแล้วมันเหลือเท่าไหร่ อันนี้คือบัตรอะไรอะบัตรทรชนเหรออ๋อยี่สิบแปดวันไปครับ คนหนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย ลองดูนะครับว่า ว่า เฮ้ยอันนี้เจ็ดสิบห้าก็ได้สิบสี่แต่ถ้าหนึ่งครบร้อยห้าสิบก็ดูนะร้อยห้าสิบได้กี่โทเค็นนะครับ ยี่สิบเองว่ะ มันเปลี่ยนอันนี้คือมันอุ้ยได้โอ้โหได้มาเลยคุ้ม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 เฮ้ยมันเปลี่ยนสีเองเหรอแต่อันนี้สวยนะ ขอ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  skin ชิบะสักหนึ่งอันดิ ไม่ขออะไรเยอะขอ skin ชิบะ ไม่ขอ skin ชิบะก็ได้เอาพวกนี้ก็ได้สวยดี เฮ้ยชิบะเฮ้ยเฮ้ยชิบะเมื่อกี้ชิบะ โอ้โห ไปต่อครับไปต่อ สวยย้อยเลยสวยย้อยเลยได้ skin ชิบะมา ไม่เป็นไรละก็ถือว่าแบบเก็บโทเค็นไว้แลกแล้วกันนะครับผม ขอหนึ่งร้อยดี นี่ก็ก็ดวงดีอยู่นะจริงๆก็คือดวงดีอยู่นะครับ ว่า เฮ้ย ไอ้นี่ทำไมอันนี้มันได้ง่ายอย่างวะไอ้กล่องนี้ พวกกี่โทเค็นมากล่องนั้นอะ อะไรละ ในคือเอาจริงๆมันไม่ให้สักหนึ่งร้อยเลยเหรอวะ เพิ่งได้สองร้อยห้าสิบโทเค็นเอง สองร้อยห้าสิบมันใช้ทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบเก้าไอ้พวกนี้สามารถแลกได้แหละนะครับผม เอ้ยมันไม่ใช่สามร้อยเฮ้ยอันนี้ได้ ไว้เยอะจัดมันไม่ใช่ได้ได้สองร้อยห้าสิบสิมันได้ร้อยมันได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแต่คือมันมีอยู่แล้วหนึ่งร้อยไง นะครับ เมื่อกี้ได้ชุดเหรอไม่ได้ไอ้นี่อีกแล้ว เอ้แต่มันก็ดีนะไอ้นั้นมันถ้าได้มาก็คือมันจะ มันจะให้ประมาณสักเอ่อ เท่าไหร่วะ เออห้าโทเค็นนั่นแหละ อุ้ยถ้าพี่สุ่มไปเหลือสามร้อยนี่คือพี่สุ่มไปอีกสองครั้งพี่จะหมดสองพันเพชรเลยนะคุณดูนะ สองพันเพชรคุ้มไหมอ่ะ สองพันเพชรก็คุ้มไหม คลิปนี้น่าจะหมดประมาณสองพันกว่าเพชรนะครับไปต่อครับ เยอะ บอกเลยคำเดียวว่าแพง แต่ถ้าแต่ถ้าพี่สุ่มไปแล้วนะแล้วก็มันออกชุดนะ โทเค็นจะเหลือเลยนะเหลือไว้ได้ชุดอื่นได้อีกอ่ะ เหลือไว้ได้ชุดอื่นได้อีกอ่ะ เฮ้ยได้ชิบะ เฮ้ยหนึ่งร้อย เป็นสี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นสี่ร้อยหกสิบเก้า สี่ร้อยหกสิบเก้า สวยย้วยแลกกันเลยเพื่อจะ ได้ในส่วนของ นี่ตัวนี้ ไปครับ ลองดูว่าพี่ได้เลขอะไร น้องๆได้เลขอะไรก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับว่าน้องๆได้เลขอะไรส่วนพี่ก็ได้ในส่วนของเลข หกพันเลย หกพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เฮ้ยมันคนซื้อไปแล้วหกพันชิ้นเลยเหรอเกมนี้คนมาเล่นเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ ถามจริงคนมาเล่นเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เวลาจะยิง ล้ม วิ่งเร็ว วิ่งเร็วมันเพิ่มอะไรวะ คืออะไร เพิ่งรู้ว่าเกมนี้คนมาเล่นเยอะ เหลืออีกเจ็ดสิบอ่ะเจ็ดสิบเก็บไว้แล้วกันนะครับ เพราะแบบตอนแรกว่าจะได้ในส่วนของชิบะแต่คือแต่คือชิบะพี่มีแล้วไง ก็เดี๋ยวไป โอ้สวยจัด คอลเลกชัน ไม่ใส่ขี้เกียจ อู้ ดูดิไอ้พวกนี้พี่ได้เอออันดับสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยกว่าเฮ้ยทำไมชุดทรชนมันหกพันเลยมัน น่าจะแบบคนแบบพอเปิดให้เล่นแหละมั้งมัน เปิดให้สุ่มก่อนใครอ่ะมันก็แบบบางคนก็สุ่มก่อนเนาะ ก็ก็คนที่รวยคนที่รวยก็เออก็ได้ไปนะครับผม คนที่รวยก็เออเออตามนั้นแหละ ใครใส่สายสาย สายเติมก็ ก็ได้สิทธิพิเศษไป เอาจริงๆก็อยากเล่นว่ะ ไอโซนดิไปยิงหัวดิ ว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะครับผมชุดทรชนคนปล้นโลกไม่ใช่ไม่ใช่ทรชนคนโลกคนมั่งมี สวยไหมคุณดู นี่เลยถ้าใครดูในส่วนของไอ้ ไอ้นั้นอะ ไอ้ทรชนคนปล้นโลกอะมันถือปืนนี้แหละตั้งใช่หรือเปล่าไม่รู้อะ ยิง ตั้งที่ประตูเลย ปัดขวา หมดไปกี่พันเพชรไม่รู้อะเดี๋ยวค่อยไปคิดกัน นี่ เยอะจังวะ สวยแต่มันก็สวยแหละนะครับมันสวยสวยสวย เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะสวยเท่ขนาดไหน นี่ มันสามารถเปลี่ยนสีได้เลยนะครับ เปลี่ยนสีได้เลยแล้วก็โปรไฟล์ตรงนี้ ตรงไหนอ่ะ อันไหนอ่ะ อันนี้อันนี้นะครับผม ก็ในเลขหกพันเก้าร้อยโอ้เยอะจังวะ นี่อ่ะหกพันกว่าเลยนะ โคตรโคตรโหดอ่ะเลข เซโจได้เท่าไหร่วะเซโจ พี่ขอดูก่อน ขอดูเซโจก่อน โจเกมมิ่ง ได้เลขเท่าไหร่วะ อ๋อไม่ใส่ ไปตามได้ครับโจเกมมิ่งโฟโต้ที โอเคเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าตอนนี้ พี่ได้ในส่วนของกี่เพชรจาก เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ลดเหลือ เจ็ดหมื่น สองร้อยสาม สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบไม่ได้แพงเยอะนะครับ อีกอย่างหนึ่งยังมีในส่วนของไอ้นี่เหลืออีก ไอ้ไอ้นี่ แต่เนี้ยตอนแรกพี่มีอยู่ประมาณเอ่อหนึ่งร้อยสามโทเค็นนะครับหนึ่งร้อยสามไม่รู้ว่าหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้มันเหลือเจ็ดสิบก็ถึงถือว่าเก็บไว้แลกในส่วนของกิจกรรมหน้าแล้วกันนะครับแต่กิจกรรมนี้ไม่รู้หมดกี่เพชรเดี๋ยวรอให้มันมาก่อนแล้วก็อันนี้ด้วย เดี๋ยวรอให้แบบอันนี้ก่อน รอให้มันมันเปิดก่อนมีเคลียร์ด้วยนะครับผมดูดิถ้าใส่กับชุดนี้คือโคตรเข้าเลยนะครับผมดูดูนะดูนะหน้าด้านหลัง โคตรดีก็เคียวไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามนะครับผมตอนนี้มันค้างก็แล้วขี้เกียจออกแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดตามพี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้บ๊ายบายครับแล้วก็น้องๆได้เลขอะไรก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ ตัดรีบตัดรีบนอนละ See you again ครับ